ฮัลโหลจีจีซัมมานะคะ วันนี้ก็อยู่หนึ่งเกมในเกม ปริศนาซ่อนหาอาถรรพ์อีกแล้วนะ วันนี้อัด2คลิปเลย เพราะว่าจะได้ผ่าน ไปเลย ห้องบอส บอสไปก็ตาย แบบไม่เคยเห็นในอีฟนะ เก็บอีฟอะ รอแป๊บ กระตุกอ่ะ ขออยู่ตรงนี้แป๊บนะ ขอทำใจแป๊บก่อนที่จะไปถึงบอสนะ โอ้โห แม่ตุ๊กตาดันได้เลย มีเสียงปลดล็อกประตูจากที่ไหนสิ วันนี้พี่ขออัดคลิปสั้นนิดนึงนะ เพราะว่า <laughs> พี่ตูดนะ โอ๊ยกระตุกเออ frame rate พี่ตก <laughs> จะไปไม่ทัน ไปไม่ได้ดิ ขอ save ก่อน ก็นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย